สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ที่เคารพทุกท่าน กระผมตาวันนี้มีเรื่องราวดีๆในแบบฉบับคนบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากได้ทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวตำนานต่างๆให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีเกินคาดครับ หลายๆคนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าฟังแล้วมีสาระความรู้มีความสุขสนุกเพลิดเพลินในการรับฟัง อันนี้กระผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงครับ มีหลายท่านขอมาอยากให้ผมบอกเล่าเรื่องประวัติพระเกจิผู้ทรงอภิญญาบ้าง กระผมก็ได้ตกปากรับคำเอาไว้ เมื่อพูดแล้วก็ต้องทำคลิปนี้เลยได้นำเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ตอนหนึ่งของพระอรหันต์รูปหนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช มาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ ราวปีพ.ศ. 218 พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงได้ทำการสร้างพระเจดีย์ขึ้น 84,000 แห่ง ทั่วดินแดนชมพูทวีป ภายหลังจากการค้นพบที่ซ่อนพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงอัญเชิญพระบรมธาตุสู่เมือง เมื่อทำการสักการะแล้วได้แจกพระบรมธาตุไป 84,000 แห่งทั่วทุกนคร ซึ่งพระองค์มีพระราชประสงค์จะฉลองพระสถูปทั้ง 84,000 แห่ง และจะกระทำการสักการะบูชาพระบรมธาตุให้ได้ 7 ปี 7 เดือน 7 วัน แต่พระองค์ทรงเกรงว่าจะมีมารเข้ามาทำลายพิธีในครั้งนี้ จึงได้อาราธนาพระอริยสงฆ์เพื่อมาร่วมกันป้องกัน แต่ก็ไม่มีพระสงฆ์องค์ใดที่จะอาสาได้เลย ครั้นได้หลวงเณรองค์หนึ่งมีญาณสมบัติชั้นสูง ท่านก็ยังไม่สามารถที่จะรับอาสาในการปราบมารได้ แต่ท่านได้กล่าวแนะนำว่าควรไปอาราธนาพระอุปคุตเถระ ซึ่งมีญาณสมบัติสูงยิ่งนัก และสามารถจะทรมานมารใจบาปให้พ่ายต่อมหิทธานุภาพ โดยกล่าวว่า การเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนมายุอยู่ ก็ได้ตรัสพยากรณ์ไว้ว่าสืบไปในภายภาคหน้าจะมีภิกษุรูปหนึ่งมีนามว่าอุปคุตเถระ จักได้ทรมานพญามารให้เสียพยศจนพ่ายแพ้แก่อานุภาพ และจะกล่าวปฏิญาณปรารถนาซึ่งพุทธภูมิ พระเถระอุปคุตได้ไปเนรมิตปราสาทแก้ว7ประการจำพรรษาอยู่ในท้องมหาสมุทร เพื่อหลบหนีความวุ่นวายโดยท่านไปนั่งเข้ายานสมาบัติอยู่บนรัตนบัลลังก์ ในท่ามกลางปราสาทแก้วนั้น โดยไม่ได้ฉันภัตตาหารมาเป็นเวลานานพระอุปคุตรูปนี้แหละหากได้นิมนต์มาก็จะสามารถปราบพญามารได้ จึงตกลงปลงใจกันที่จะไปนิมนต์พระอุปคุตมาสำหรับการไปนิมนต์ครั้งนั้น ก็ได้มอบหมายให้พระภิกษุ ผู้มีฤทธิ์ได้อภิญญาสมบัติ2รูปเป็นผู้ไปนิมนต์ เมื่อไปถึงที่อยู่ของพระอุปคุตจึงได้แจ้งความประสงค์ให้ท่านทราบ ท่านก็ไม่ได้แสดงความขัดข้องแต่ประการใดบอกให้พระภิกษุที่ไปนิมนต์กลับไปเสียก่อนและท่านจะตามมาทีหลัง แต่ที่ไหนได้พอพระภิกษุที่ไปนิมนต์กลับมาถึงก็เห็นพระอุปคุตมาถึงก่อนแล้ว นี่ก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์อันน่าอัศจรรย์ของท่านพระอุปคุต เมื่อพระอุปคุตมาถึงแล้วพระสงฆ์ทั้งปวงมอบทัณฑกรรมให้แก่พระอุปคุตเนื่องจากท่านไม่สามัคคีอุโบสถกับสงฆ์เลย หลีกหนีไปอยู่แต่ผู้เดียวเมื่อพระอุปคุตทราบแล้วจึงน้อมรับทัณฑกรรมคือหน้าที่ป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในงานสมโภชพระสถูปทั้ง7ปี7เดือน7วัน ก่อนที่จะถึงกำหนดการฉลองพระสถูปเจดีย์พระเจ้าอโศกต้องการจะดูตัวว่าพระเถระไหนหนอที่จะมาทำหน้าที่ป้องกันภัยจากพญามาร พอประธานสงฆ์ชี้ให้ดูว่ารูปนี้ไงที่จะเป็นผู้ทำหน้าที่ป้องกันภัยจากพญามารพระเจ้าอโศกก็ชักไม่ค่อยเชื่อใจเพราะรูปร่างของพระอุปคุตนั้นผอมมากจะทำการป้องภัยจากพญามารผู้มีฤทธิ์มากได้อย่างไร ในเมื่อไม่เชื่อก็ต้องมีการทดสอบ วิธีการทดสอบของพระเจ้าอโศกก็คือในตอนเช้าขณะที่พระอุปคุตเข้าไปบิณฑบาตในพระราชนิเวศพอออกมาก็ปล่อยช้างตกมันเพื่อที่จะทดลองกำลังของพระอุปคุตว่า จะสู้กับช้างพระองค์ได้หรือไม่เพราะถ้าหากต่อสู้กับช้างไม่ได้แล้วไฉนเลยจะต่อสู้กับพญามารได้ และแล้วพระเจ้าอโศกก็ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์เมื่อช้างตกมันก็ได้วิ่งทะยานไปหมายจะบดขยี้พระอุปคุต แต่ช้างนั้นต้องพลันชะงักหยุดนิ่ง ไม่ไหวติงเหมือนรูปปั้นด้วยอำนาจของพระอุปคุตนั่นเอง พระเจ้าอโศกเห็นดังนั้นจึงได้เข้าไปขอขมาต่อท่านพระอุปคุต ที่ได้ทำการลองดีพระอุปคุตได้คลายฤทธิ์ทำให้ช้างนั้นสามารถเคลื่อนไหวตัวได้และกลับไปสู่โรงช้างอันเป็นที่อยู่ของตน เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้พระเจ้าอโศกมีความมั่นใจในฤทธานุภาพของพระอุปคุตว่าจะสามารถป้องกันภัยจากพญามารได้แน่ และแล้ววันสำคัญก็มาถึงนั่นคือวันที่จัดให้มีการฉลองพระมหาสถูปเจดีย์พระเจ้าอโศกพร้อมด้วยข้าราชบริพารและประชาชนได้พร้อมใจกันจัดเครื่องบูชาอย่างมโหฬาร ตามริมฝั่งแม่น้ำคงคามีการจุดประทีปเป็นอเนกอนันต์นับไม่ถ้วน จนทำให้บริเวณนั้นโชติช่วงมองดูแล้วสว่างไสวคล้ายกับเวลากลางวัน ขณะที่ทุกคนกำลังปีติยินดีอยู่กับการบูชาพระมหาเจดีย์นั้น เหตุการณ์ที่ใครๆไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้น คือได้เกิดพายุใหญ่พัดมาชนิดที่ไม่มีค้าวมาก่อนเลย พระอุปคุตเห็นดังนั้นจึงได้ใช้ญาณอภิญญาตรวจเหตุที่ทำให้เกิดพายุใหญ่ ก็จึงได้ทราบว่าที่แท้เป็นเพราะอำนาจแห่งพญามารที่หวังจะมาทำลายพิธีนั่นเอง ในเมื่อรู้ชัดเช่นนี้แล้วพระอุปคุตก็ไม่รีรอรีบใช้ฤทธิ์ปัดเป่าให้พายุลูกใหญ่ของพญามารอันตรธานหายไปในบัดดล ฝ่ายพญามารก็บันดาลให้บังเกิดห่าฝนทรายกรดห่าฝนลมกรดห่าฝนน้ำกรดห่าฝนอาวุธต่างๆอันรุ่งโรจน์ดุจเพลิงตกลงมาอีก พระมหาเถระก็ทำการอธิษฐาน หอบเอาเมล็ดทรายกรดนั้นทิ้งออกไปเสียนอกขอบจักรวาล พญามารก็มีจิตพิโรธยิ่งนักจึงนิมิตกลายแปลงเป็นโคตัวใหญ่หมายจะวิ่งไปชนประทีปให้ดับทั้งสิ้น พระมหาเถระก็นิมิตพระกายแปลงเป็นพญาเสือตัวใหญ่หมายจะวิ่งไปตะปบเจ้าโคพยศ สมเด็จบรมกษัตริย์กับทั้งมหาชนและพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายต่างก็เห็นกันทั้งสิ้น เมื่อสัตว์ทั้งสองได้ทำการโจราต่อสู้กันพญาโคของพญามารก็ได้พ่ายแพ้ล้มลง ในเมื่อแปลงเป็นพญาโคแล้วสู้ไม่ได้พญามารเลยนิมิตกายแปลงเป็นพญานาคราชเจ็ดเศียร หมายที่จะเข้าไปขบฆ่าพญาเสือเมื่อเห็นดังนั้นพระอุปคุตก็ได้นิมิตแปลงกายจากพญาเสือก็กลายเป็นพญาครุฑ คาบคั้นเอาเศียรของพญานาคราชลากไปลากมาจึงปราชัยพ่ายแพ้ แต่พญามารก็ไม่ยอมลดละนิมิตแปลงกายเป็นยักษ์ตนใหญ่น่ากลัวดุร้ายถือกระบองทองแดงใหญ่เท่าต้นตาลกวัดแกว่งหมายเข้าประหารพญาครุฑ พระอุปคุตเลยเนรมิตกายให้เป็นยักษ์ที่ใหญ่กว่ายักษ์ตนที่พญามารจำแลงแปลงกายมาสองเท่า ถือกระบองสองอันรุ่งโรจน์ด้วยเปลวเพลิงกวัดแกว่งไปมา เข้าประหารซึ่งเศียรแห่งมารยักษ์ เมื่อพญามารเห็นเช่นนั้นก็สะดุ้งตกใจกลัวแล้วกล่าวว่า แม้ข้าจะเนรมิตเป็นรูปใดๆสมณะองค์นี้ก็เนรมิตเป็นรูปนั้นๆให้ใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีกสองเท่าข้าจะกระทำประการใดดีเห็นทีจะพ่ายแพ้แก่พระสมณะองค์นี้เป็นแน่แท้ จึงแสดงให้ปรากฏเป็นรูปพญามารกลับมาเช่นเดิมยืนประดิษฐานอยู่ตรงหน้าพระมหาเถระ พระมหาเถระอุปคุตเลยใช้วิธีเนรมิตซากสุนัขเน่าซึ่งมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งและเต็มไปด้วยหมู่หนอนมองดูแล้วน่าขยะแขยงยิ่งนัก แล้วเอาผูกติดไว้ที่คอพญามารพระอุปคุตยังได้อธิษฐานจิตลงไปอีกว่า ไม่ว่าเทพยดาพรหมหรือใครก็ตามถ้าจะแก้ก็ขอให้แก้ไม่ออก พญามารพยายามจะแก้เอาซากสุนัขนั้นออกจากคอของตนแต่ก็จนปัญญา ไม่สามารถที่จะแก้ออกได้จึงจำใจต้องไปไหว้วอนท้าวจตุมหาราชให้ช่วยแก้ให้แต่ท้าวจตุมหาราชก็ไม่สามารถจะช่วยได้พญามารจึงขึ้นไปขอร้องเทพยดาในชั้นสูงๆขึ้นไปอีก จนถึงชั้นพรหมแต่ก็ได้ผลอย่างเดิมคือไม่มีใครช่วยได้ ในที่สุดก็กลับไปอ้อนวอนขอร้องพระอุปคุตให้ช่วยแก้ให้ เพราะพระอุปคุตเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถจะช่วยแก้ให้ได้แต่ก่อนจะแก้ให้พระอุปคุตก็ได้สั่งให้พญามารไปที่ภูเขา แล้วจึงจะตามไปแก้ให้ เมื่อแก้ให้แล้วพระอุปคุตพิจารณาเห็นว่าถ้าขืนปล่อยไปตอนนี้พญามารอาจจะไปรังควานการทำพิธีของพระเจ้าอโศกอีก ก็จึงได้มัดพญามารไว้ที่ภูเขาบอกว่ารอให้พิธีฉลองพระธูปเจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชผ่านพ้นไปเสียก่อนแล้วจึงจะแก้มัดให้ พญามารจึงต้องถูกผูกมัดติดกับภูเขา7 ปี 7 เดือน 7 วันเป็นการประจานด้วยโทษฐานเป็นผู้มีใจบาปคอยขัดขวางและทำลายการทำความดีของผู้อื่น เมื่องานฉลองพระธูปเจดีย์ผ่านไปพระอุปคุตก็ได้ไปยังภูเขาเพื่อจะไปปลดปล่อยพญามารตามสัญญาเมื่อไปถึงแทนที่พระอุปคุตจะแสดงตัวให้พญามารได้เห็น ท่านก็กลับซ่อนเร้นอยู่ทางเบื้องหลังเพื่อจะฟังว่าพญามารจะว่าอย่างไร พญามารเมื่อละพยศหมดความดุร้ายแล้วก็ได้หวนระลึกไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าในวันที่พระองค์จะตรัสรู้นั้นตนได้เคยไปรังควานต่างๆนานาแต่ทว่าพระองค์ไม่เคยตอบโต้เลยแม้แต่น้อย พญามารรู้สึกสำนึกถึงโทษที่ตัวได้กระทำในขณะเดียวกันก็รู้สึกเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าจึงได้เปล่งวาจาอุทานออกมาว่า ถ้าหากข้าพเจ้ามีกุศลที่ได้เคยสร้างสมไว้แล้วดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีไว้เพื่อการตรัสรู้ในอนาคตฉันใดก็ขอให้ข้าพเจ้าจงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดในโลกนี้ฉันนั้นเถิด เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์และกระทำประโยชน์โปรดสัตว์ทั้งปวงในสากลโลก เมื่อพญามารได้เปล่งวาจาปรารถนาพุทธภูมิจบลงพระอุปคุตก็ได้แสดงกายให้ปรากฏและเดินเข้าไปแก้มัดให้ในทันทีต่อจากนั้นท่านก็ให้โอวาทแก่พญามารให้ละจิตอันเป็นบาปเสียอย่าได้กระทำกรรมมันหยาบช้าต่อไปอีกเลยและนับตั้งแต่นั้นมาพญามารก็มีจิตใจอ่อนน้อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่มีความดุร้ายเหมือนดังแต่ก่อนนี่ก็เป็นเพราะฤทธานุภาพของท่านพระอุปคุตโดยแท้จึงทำให้พญามารได้ละพยศหมดความดุร้ายและกลับใจมาปรารถนาพุทธภูมิบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่พญามารจึงไม่ได้สำนึก ทำไมมาได้สำนึกในสมัยของพระอุปคุต เรื่องนี้มีเหตุผลอยู่ว่าพระอุปคุตกับพญามารเคยเป็นคู่ปรับกันมาก่อนและพระพุทธเจ้า ก็เคยพยากรณ์ไว้แล้วว่าหลังจากพระองค์ดับขันไปแล้วจะมีพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์รูปหนึ่ง เป็นผู้มาปราบพญามารตนนี้ ตรงนี้แหละจึงเชื่อกันว่าอุปสรรคใดๆจะไม่ยิ่งไปกว่าพญามาร เมื่อพระอุปคุตสามารถปราบพญามารได้มารอื่นๆก็ย่อมไม่มีฤทธิ์เหนือพญามาร ผู้ที่ต้องการจะชนะอุปสรรคชนะมารที่มาผจญชีวิตหรือธุรกิจการค้าขายของตน ก็มักบูชาพระอุปคุตอยู่เป็นประจำ หลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวของพระอุปคุตเถระกันมาพอสมควรแล้ว กระผมก็จะพาท่านผู้ฟังย้อนกลับมาสู่ดินแดนสยาม ครั้งหนึ่งหลวงปู่ปานวัดบางนมโคท่านได้ออกจาริกธุดงค์ การออกธุดงค์คราวนี้หลวงปู่ปานท่านได้นำศิษย์เอกสีรูปไปด้วย มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานวัดท่าซุง หลวงพ่อฤาษีลิงขาว หลวงพ่อฤาษีลิงเล็กและพระเขียน หลวงปู่ปานพาลูกศิษย์ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม มุ่งหน้าไปทางภาคเหนือข้ามเขตชายแดนลึกเข้าไป กระทั่งเข้าเขตเชียงตุง วันหนึ่งขณะหลวงปู่ปานได้เดินผ่านไปถึงถ้ำแห่งหนึ่ง และได้พบกับปะขาวคำคะนึง ขณะนั้นท่านปล่อยผมยาวรุงรังมาถึงเอว หนวดเครางอกยาวรุ่ยร่ายนุ่งห่มด้วยผ้าซึ่งดูไม่ออกว่าเป็นผ้าสีอะไร เพราะขาดปูปะและกระดำกระด่าง หลวงปู่ปานจึงเปรยขึ้นมาว่า นี่พระหรือคนพระมันอยู่ที่ไหน แล้วป้าขาวคำคะนึงก็พูดสวนด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองเหมือนไม่พอใจว่าเฮ้ยและพระมันอยู่ที่ไหนละวะ หลวงปู่ปานก็พูดว่าอ้าวก็เห็นผมยาวผ้าก็ขาดอิรุปูปะสีเหลืองก็ไม่มีแล้วใครจะไปรู้เป็นคนหรือเป็นพระล่ะ ป้าขาวคำคะนึงก็ได้ถามกลับมาว่าพระมันอยู่ที่ผมหรือวะ หลวงปู่ปานตอบกลับไปแบบยิ้มยิ้มว่าไม่ใช่ป้าขาวคำคะนึงก็ยังถามมาอีกว่า แล้วพระมันอยู่ที่ไหนเล่า หลวงปู่ปานก็ตอบว่าพระน่ะอยู่ที่ใจใสสะอาด ป้าขาวคำคะนึงเลยตอบกลับมาว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เสือกมาถามทำไมว่าเป็นพระหรือเป็นคน หลวงปู่ปานเลยสวนกลับไปว่าเห็นผมเผ้ารุงรังอย่างนั้นใครจะไปรู้เล่า ป้าขาวคำคะนึงก็ไม่ลดละตอบกลับหลวงปู่ปานไปว่า ก็ในเมื่อพระไม่ได้อยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่ผ้าแล้วเสือกมาถามทำไม ทำไมไม่ดูที่ใจคน ไอ้พระบ้านพระเมืองกินข้าวชาวบ้านแบบนี้อวดดีมันต้องเห็นดีกัน พูดจบป้าขาวคำคะนึงก็หยิบเอาหวายยาวประมาณ1 วาโยนผลุงไปตรงหน้าหวายเส้นนั้นก็กลายสภาพเป็นงูตัวใหญ่ยาวหลายวาน่ากลัวมาก ชูคอร่าก่อนจะเลื้อยปลาดปลาดเข้ามาหาหลวงปู่ปาน พระลูกศิษย์เมื่อเห็นกันอย่างนั้นต่างถอยไปอยู่เบื้องหลังหลวงปู่ปานกันหมด แต่หลวงปู่ปานไม่ได้แสดงอาการแปลกใจหรือตื่นกลัวแต่อย่างใด ท่านก้มลงหยิบใบไม้แห้งขึ้นมาใบหนึ่ง แล้วโยนไปข้างหน้า ใบไม้นั้นก็กลายเป็นนกขนาดใหญ่คล้ายเหยี่ยวหรือนกอินทรี นกซึ่งเกิดจากอิทธิฤทธิ์โผเข้าขยุ่มกรงเล็บจับลำตัวงูใหญ่เอาไว้ แล้วกระพือปีกลิ้วขึ้นไปเหนือทิวยอดไม้ ต่อสู้กันเป็นสามารถ งูฉกกัดและพยายามม้วนตัวรัดขณะที่นกใหญ่จิกตีและจิกขยุ่มกรงเล็บไม่ยอมปล่อยแต่ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแพ้ชนะ ตราบกระทั่งร่วงหล่นลงมาทั้งคู่ พอกระทบพื้นดินงูก็กลายเป็นช้างป่าตัวมหึมา งายาวงอน ส่วนใบไม้แห้งแปรรูปเปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกลอน และสองสัตว์ร้ายก็โผเข้าสู้กันใหม่ เสียงขู่คำรามของเสือและเสียงแผดกัมปนาทของพญาคชสารแผดผสานกึกก้องสถานป่า นี่ไม่ใช่ภาพมายาแต่เกิดจากฤทธิ์อภิญญาครั้นสัตว์สองตัวก็ประจันบานกันแต่ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะต่อสู้กันได้ครู่หนึ่งก็หายไป ปะขาวคำคะนึงได้บันดาลให้เกิดไฟลุกโชติช่วงประหนึ่งมีเจตนาจะให้ลามมาเผา แต่หลวงปู่ปานก็บันดาลให้เกิดพายุฝน สาดซัดลงมาดับไฟ เกิดฝุ่นตลบคลุ้งไปทั้งป่า ลองฤทธิ์กันมาหลายครั้งหลายคราปรากฏว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแทนที่ทั้งสองฝ่ายจะโกรธกริ้วกลับทรุดลงนั่งหัวเราะด้วยความขบขัน คณะศิษย์ของหลวงปู่ปานพากันประหลาดใจหลวงปู่ปานจึงอธิบายว่าเขากับฉันเป็นเพื่อนกันพร้อมกันนั้นก็หันไปพูดกับปะขาวผมยาวหนวดเครารุงรังว่า ลูกศิษย์ของท่านนั้นเอาจริง หมายถึงปรารถนาจะบรรลุสู่นิพพานกันจริงๆทุกรูป การที่ท่านและปะขาวผมยาวเล่นฤทธิ์ประลองกันก็เพื่อให้ศิษย์ทุกคนได้เห็นของจริง แล้วหลวงปู่ปานก็ให้คณะศิษย์ของท่านเข้าไปทำความเคารพซึ่งปะขาวผมยาวก็ได้นอบน้อมถ่อมตนว่าท่านไม่ได้เก่งกาจเกินกว่าหลวงปู่ปานเลยแม้แต่น้อย หลวงปู่ปานและศิษย์ของท่านพักอยู่กับปะขาวผมยาวนานนับครึ่งเดือน เพื่อให้ทุกรูปได้รับคำแนะนำสั่งสอนด้านอภิญญาเพิ่มเติม เมื่อพักอยู่ที่คูหาถ้ำพอสมควรแก่เวลาแล้วหลวงปู่ปานและคณะศิษย์ก็ออกธุดงค์ต่อไปปะขาวผมยาวคนนั้นก็คือปะขาวคำคะนึงหรือหลวงปู่คำคะนึงนั่นเองครับ ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้หวังไว้เป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์และสาระจากเรื่องราวที่บอกเล่าสู่กันฟัง ตอนต่อไปก็จะนำประวัติเรื่องราวหลากหลายอรรถรสเกี่ยวกับตำนานต่างๆเรื่องราวของพระเกจิแดนสยามเรื่องราวของตำรวจมือปราบและเรื่องราวของขุนโจรเสือปล้นและอีกหลายๆเรื่องราว มาบอกเล่าสู่กันฟังครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง Love Thailand ไว้เป็นอย่างสูงครับเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังอย่างต่อเนื่องกันอย่างแน่นอนครับขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสวัสดีครับ